ใครตื่นนอนมาตอนเช้า แล้วรู้สึกว่าใต้ตาบวมเหมือนอดหลับอดนอนมาทั้งอาทิตย์บ้าง อย่าเพิ่งเครียดครับ กดใจกด save คลิปนี้ไว้ วันนี้เบียร์มีวิธีลดถุงใต้ตาให้กระชับแบบง่ายๆมาฝากครับ ถุงใต้ตาเกิดจากการนอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอ การกินเค็มเกินไปเลยทำให้ร่างกายของเรากักเก็บน้ำและระบบไหลเวียนเลือดไม่ดีทำให้น้ำขังใต้ตา สาเหตุเหล่านี้ทำให้ใต้ตาบวมและหน้าดูโทรมแต่วันนี้เบียร์มีวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้มาแนะนำครับ หนึ่ง การประคบเย็นช่วยลดอาการบวมได้ทันทีครับ ใช้ช้อนแช่เย็น แตงกวา หรือว่าถุงชาแช่เย็น วางประคบใต้ตา ห้าถึงสิบ นาที จะช่วยลดอาการบวมของถุงใต้ตาได้ดีมากๆครับ สอง นวดกระตุ้นการไหลเวียนครับ ใช้นิ้วนาง นวดจากหัวตาไปหางตาครับ ทำแบบนี้ สิบถึงสิบห้า ครั้ง ช่วยลดอาการคั่งของน้ำครับ สาม ใช้อายเซรั่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีน คาเฟอีนจะช่วยลดอาการบวม กระชับถุงใต้ตา และยังทำให้ใต้ตาดูสดใสอีกด้วยครับ สี่ ลดเค็มและดื่มน้ำให้เพียงพอครับ เพื่อไม่ให้ร่างกายกักเก็บน้ำมากเกินไปครับ และห้ามใช้น้ำแข็งถูแรงๆ หรือวางแช่ไว้นานๆครับ เพราะจะทำให้เส้นเลือดหดตัวอย่างเฉียบพลัน ห้ามล้างหน้าด้วยน้ำร้อนจัด เพราะจะยิ่งทำให้ใต้ตาแห้ง และเกิดริ้วรอยเร็วขึ้นครับใครมีปัญหาถุงใต้ตาบวม ลองทำแบบนี้ทุกเช้าครับ ใต้ตาจะดูสดใสขึ้นแน่นอนครับ ใครชอบทริคดีๆแบบนี้กดติดตามเบียร์ไว้ครับ ครั้งหน้าเบียร์จะมีทริคดีๆแบบนี้มาฝากอีกครับ